เพื่อนๆคะวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาเช่าชุดฮันบกนะคะ อยู่ข้างหน้าแถวพระราชวังเคียงบกแถวโซลนั่นเองนะคะ ร้านนี้จะอยู่ชั้นใต้ดินนั่นเองนะคะ เนี่ยลงมาแล้วค่ะ มีรูปติดเต็มเลยนะคะเนี่ยค่ะเราลงมาข้างล่างเป็นชั้นใต้ดินนะคะ บริเวณข้างล่างมีชุดเลือกให้เลือกมากมายเลยค่ะมีชุดฮันบกราคาก็แตกต่างกันไปนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 15,000 วอนด้วยกันนะคะ ตีเป็นราคาไทยก็ประมาณ 300 กว่าบาทนั่นเองค่ะจะเป็นราคาเริ่มต้นนะคะ 2 ชั่วโมง แต่ว่าเราเลือกชุดแบบไหนค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ที่เราเลือกฝั่งนี้นะคะ จะอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะคะ ราคา 25,000 วอนเองค่ะ ประมาณ 500-600 บาทประมาณเองค่ะ เช่านะคะ เริ่มต้นที่ 2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ก็มี 2 ชั่วโมงนะคะ ก็มี 4 ชั่วโมงหรือว่าทั้งวันนะคะ ก็ราคาก็แตกต่างกันไปค่ะ อยู่ที่ว่าเราเลือกชุดแบบไหนเนาะ ร้านนี้อยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็มีให้เราเลือกหลายโซนเลย ชุดน่ารักมากเลยค่ะ มีตั้งหลายสีนะคะ มีชุดคุณผู้ชายด้วยนะคะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ จะเลือกชุดไหนดี ว่าชอบสีชมพูค่ะ ก็เลือกค่ะ เลือกเสื้อนะคะ แล้วก็เลือกโปรงค่ะ มีหลากสีให้เราเลือกด้วยนะคะ ถือว่าร้านใหญ่อยู่นะคะ ไม่ถูกเลยค่ะ ว่าจะเลือกสีไหนดี นี่เราก็ลองเปรียบเทียบดูค่ะว่าชุดมันเข้ากันไหม ถ้าเสื้อกับกระโปรงนะคะ ไปส่องกระจกแป๊บนึงนะคะ เนี่ยโซนด้านขวาที่เราส่องนะคะ ด้านขวานะคะ จะราคาประมาณเริ่มต้นที่ 60,000 นะคะ 60,000 วอนนะคะ ฝั่งนี้จะราคาแพงกว่านะ เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าที่อลังการกว่าค่ะ ที่เราเลือกนะคะ จะเป็นเสื้อผ้าโทนแบบวัยรุ่นนะคะ ที่เขาใส่กัน คือถ้าเป็นแบบคนเกาหลีนะคะ จะเป็นโทนแบบวัยรุ่นจะเป็นโทนแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าอลังการจะเป็นฝั่งนี้เลย อันนี้ราคาเริ่มต้นที่ 60,000 นะคะ นี่อลังการมากเลยค่ะ แตกต่างกันนะคะ กับผ้านะคะเนี่ยค่ะ คือถ้าคนชอบไฮโซโซนิดนึงค่ะก็เป็นด้านนี้นะคะ ว่าเราเน้นเป็นวัยรุ่นดีกว่าค่ะ เราชอบแบบใสๆเนาะ ก็จะเป็นแบบผ้าแบบนี้ค่ะ อันนี้ราคาเริ่มต้นที่ 25,000 นะคะ 2 ชั่วโมงค่ะ ดูอีกทีนะคะเห็นไหมคะ ชุดเยอะมากเลยค่ะ มีสีเหลืองสีฟ้าสีชมพู ถือว่าครบทุกสีนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ สีบานก็สวยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ จะเลือกสีไหนดี นี่นะคะก็มีบริการนะคะทำผมให้ด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 5,000 วอนค่ะ ก็เลือกสีชมพูแล้วนะคะ นี่ค่ะ หวานๆไปเลยค่ะ สีชมพูนะคะ หมุนตัวให้ดูนะคะ นี่ น่ารักมากเลยสีนี้นะคะ ชอบหวานๆค่ะ เราเลือกตรงที่ราคา 25,000 วอน 2 ชั่วโมงนะคะค่ะวันนี้แล้วก็มีบริการให้แตะทำผมด้วยนะคะ อยู่ที่ 5,000 วอน เราก็เลือกค่ะ มีทั้งหมด 7 แบบนะคะ แล้วก็เลือกแบบที่ 1 นะคะ ทรงแบบใสๆค่ะ เราจะให้ช่างมาทำผมให้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะ ทำผมเยอะมากเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 5,000 วอนทำผมเนาะ ก็แล้วแต่ทรงผมยากง่ายค่ะ ที่มีหมด 7 ทรงนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะพี่ๆเขากำลังทำผมให้อยู่นะคะ เราเน้นใส่ๆถักเปียเอาค่ะ ง่ายๆเนาะ แต่ว่าน่ารักไงประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราก็หมดประมาณอยู่ที่ 25,000 นะคะ บวกกับทำผม 5,000 ค่ะมาหมดนะคะ ก็ตีราคาอยู่ที่ 30,000 วอนนั่นเองค่ะ หรือประมาณ 700 บาทบ้านเรานั่นเองนะคะ ถือว่าไม่แพงนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่มาโซลก็อย่าลืมแวะมาร้านนี้ก็ได้ค่ะ ราคา กันเอง ราคาเหมือนกันทุกร้านนะคะก็ร้านนี้อยู่ใกล้ๆตรงหน้าพระราชวังด้วยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ไปอุปกรณ์ให้เราเลือกด้วยนะคะ มีกระเป๋าให้ด้วย ทรงผมที่เราเลือกนะคะ เป็นถักเปียนะคะ ปล่อยผมนะคะ ที่ช่างทำผมเราก็ทำให้อยู่เนาะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าทรงออกแบบไหน พี่เขาก็เนี่ยค่ะเน้นติดกิ๊บข้างๆนะคะ เห็นไหมคะ ก็ติดกิ๊บไปเลย2อันค่ะ เป็นโบนะคะ เข้ากับชุดสีชมพูของเราเลย แล้วข้างหลังก็เป็นโบนะคะ เป็นดอกไม้สีชมพูเหมือนกันค่ะ ทำผมไวมากเลยนะคะ แป๊บเดียวเองก็เสร็จแล้ว นี่ค่ะ ทรงผมนะ กับชุดนี้นะคะ 30,000 วอนนะคะ ราคาก็กลางๆนะคะ ถือว่าไม่แพงมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ